ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับวันนี้เกม Plants vs Zombies part ที่เก้าแล้วเนาะซึ่งก็ ผมก็เหมือนเดิมครับไม่ได้เล่นนอกรอบเลย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าสอบ final ด้วยเนาะ แล้วก็มีแบบว่าทำ โปรเจกต์จบอีกนะครับผมก็ช่วงนี้ก็คือ <laughs> แบบ วุ่นเลย ก็คือปิดเทอมก็เหมือนไม่ปิดเทอมครับเอาจริงๆอะสำหรับผมว่าตอนนี้ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมของของหลายหลายหลายคนแล้วผมเชื่องั้นนะครับเพราะเป็นช่วงแบบว่าเดือนมีนาเนาะ น่าเป็นช่วงแบบว่าปิดเทอมหลายโรงเรียนแหละผมเชื่องั้นนะครับแล้วก็เป็นช่วงแบบว่าสอบ แกท แพดด้วย ก็นั่นนะครับไม่มีอะไรผมไม่พูดไปเฉยๆกันแหละก็เหมือนเดิมครับตอนนี้ก็เราถึงด่านที่แบบว่ามันมีไอ้พวกเขาเรียกว่าไงนะ ด่านหลังคาเราอยู่บนหลังคาเลยง่ายๆเลยเออเพื่อการไม่เสียเวลาเสียเวลาผมว่าเราไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะไป ไปกันเลย โอเค อืม แล้วก็ มีตัวนี้มาเพิ่มเติมด้วยนะครับ ซึ่งผมรู้จะรับมือยังไงนะ ซึ่งสิ่ง เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง มีแค่สองนี้มาแบงก์ก็ราคาแพงสล็อตก็เป็นประมาณสองหมื่นซึ่งผมมีแค่แปดพัน อย่างแรกเลยนี่นี่ เอ้ยเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ้ยอันนี้ก็ดีนะเว้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ อืมผมคิดแป๊บนะ เอาอันนี้ไปด้วยเอาอันนี้ไป เอาอันนี้ไป แล้วก็ ว่าต้องเอาเป็นนี้ไปด้วยจริงเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนจากอันนี้มาด้วยแล้วก็เป็นไอ้ ใช่ปะแล้วก็เป็นโลอันนี้ แล้ว อืม ทีนี้เราก็จะ ขาดตัวอะไรบ้างนะ อืม อันนี้ต้องเอาไป แล้วก็ double แล้วกัน พริกก็มีแล้วโลก็มีแล้วมีทุกอย่างแล้ว อืมขาดอะไรอีกล่ะ เราต้องการอะไรเพิ่มอีกล่ะ เอา เดี๋ยวนะ คิดก่อน ผมคิดอยู่นะคนว่าผมจะเอาตัวอะไรต่อดี อืม เราไม่มีตัวแบบว่านั้นเลย เราเอาตัวสโลว์ไปแล้วกันนะ โอเคหน้าตามเนี่ยเนาะ อย่างแรกเลยครับ ผมก็วางตรงนี้เลย ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ด่านนี้ผมไม่เคย <laughs> ผมเคยเล่นแหละ แต่ผมไม่เล่นนานแล้ว ผมเดาไม่ถูกว่ามันจะมาทางไหนวะทุกคน
The zombies
เห็นนะ
are coming.
มันมาทางนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง อาโจมตีไป ตายเถอะ ขอร้อง ตาย ตายเถอะนะ เออ ก็รู้เรื่องนี่หว่า รู้เรื่องนะ รู้เรื่อง เล่นตัวกระหล่ำมั่งนี่หว่ากระหล่ำปี กระหล่ำปี โอเค ยังไหวอยู่ แล้วก็มีตัวนี้มาเพิ่มเติมอีกด้วย ให้ตายสิ โอเค
Brains.
อืม เราก็วางไปเรื่อยเหมือนเดิมตามสเต็ปที่เราเคยทำเนาะ ผมวางนี้ครบแม่งไปเลย กันความปลอดภัยไว้ก่อน เราจะนั้นก่อนเลยดีไหมวะ ให้แม่งแบบว่า
Brains.
กันไว้ก่อนแล้วกัน
Brains.
นั่นก็มาด้วย
Brains.
โอเค เฮ้ย อ๋อ มันมีตัวน้ำมันด้วยนี่หว่า ลืมไปเลย
Brains.
โอเค ตัวปัญหาแม่งเริ่มมาแล้ว ต้องมีตัวสโลว์บ้างละหนึ่ง โอเค ตอนนี้ผมเล่นได้เรียบร้อยแล้ว ผมจะเล่นอะไรก็ได้แล้วตอนนี้ ที่ผมค่อนข้างจะพร้อมมากแล้ว ผมสัมผัสได้จริงๆตอนนี้ เฮ้ยลืมไปว่ามันพังได้เปล่าวะได้แหละอ่าเรียบร้อยไง โดนทำลายไปแล้วตรงนี้ ไม่ไม่ได้ว่ะ เสริมความแข็งแกร่งให้ด้วยอ่ะ ลืมไปเลย แม่ ว่ามันมีอันนี้อยู่ โอเค นักรบผมพร้อมมากเลย เอาอะไรอ่ะผมเอานี่ไปด้วยว่ะ ทำลายตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เอานี่มาใส่ด้วย เอาไงล่ะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ค่อนข้างจะต้องมีตัวนี้ด้วย เฮ้ยไม่พอระยะมันไม่ถึงนี่หว่าชิบหายแล้วต้องมีนี่เออ โอเคชิวๆเว้ยเรื่อยๆตัดออกไป โอเคเข้าใจว่าทำไมตัวนี้มันยังไม่มันต้องแบบว่าแล้วประชิดจริงๆ โอเคแล้วกระถางต้นไม้มาแล้ว ท่านี้ผมก็สามารถวางแผนได้แล้วผมจะเล่นอะไรต่อดี อืม มี next level ด้วยเนาะ นี่อะไรอ่ะ สามพันมันทำอะไรได้วะ อืม เชี่ย ไป ไปเลเวลถัดไปเลยแล้วกัน นี่ไปนี่ไป แล้วก็ แล้วก็ เดี๋ยวนะอันหนึ่งอันหนึ่ง อันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วย แล้วก็นี่ไป กระหล่ำปีจำเป็นอยู่ นี่ด้วยเช่นกัน เราขาดอะไรอีกวะ เรามีระเบิดแล้ว อืม ค่อนข้างจะต้องการอะไรอีก อ่า เอาไปใส่เล่นแล้วกัน มา เหมือนเดิม จะรอดจะร่วงไม่รู้นะฮะ ก็ต้องรอดสิวะ เนาะ เดี๋ยว ไข่สอง ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
Are coming.
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
Brains.
เจ๋งมาก
Brains.
เรียบร้อยได้ตังค์มาเพิ่มละ
Brains.
โอเค วางกระหล่ำไปก่อนแล้วกันนะ อืม ต้องการต้องการจะต้องคิดเยอะนิดหนึ่งนะ เวลาเจอพวกนี้ อืม โอเค ตายแล้วหนึ่งตัว มันมีสองเวฟนะครับผมรอบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดนิดนึงว่าเราจะเล่นยังไง โอเค วางตรงนี้ต่อ แล้วก็ อ่ะเรียบร้อย ทีนี้เราก็ต้อง เคลียร์พื้นที่ต่อ ไม่เคลียร์พื้นที่ดิ อ่า ตัวมันหามาอีกแล้ว เชียร์ไง แล้วแม่งคือ โอเคเรียบร้อย ปัญหาใหญ่หลวงเคยตัวนี้ เพราะฉะนั้น
Brains.
เชียร์ละ โอ้โห ไอ้นั่นก็มาด้วย บันเทิงสิครับ งานนี้ ระเบิดไป
Brains.
โอเค ค่อยๆเล่นครับ ค่อยๆเล่น โอ้ ไอ้เหี้ยนี่ก็มาอีกแล้ว มาเก่ง มาเก่ง โอเค ผมต้องคิดนิดนึงละ อ่า คิดหนักว่ะ เล่นอะไรต่อดีวะ อืม จะเล่นเหมือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้อีก มัน มันมาอะไรอีกอะ โอเค เมตัวกระป๋องเหรอ โอเค ผมต้องกังวลแล้ว เรื่องแบบว่า ไอ้นี่ เขาเรียกว่าไงนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมพูดแล้วเมื่อกี้ ไม่ต้องกังวลเรื่องทานตะวัน เออ แต่ตัวปัญหาก็ยังมาอยู่เหมือนเดิมเช่นเคย โอเค อันนึงนะ ผมต้องวางแผนนิดนึง แล้วก็คิดนิดนึง อ่า เอานี่มาเล่นต่อดีกว่า เนาะ โอเคเรามีโล่ตรงนี้วางแล้ว ชิลแล้ว แล้วก็เอานี่มา โอเค กองทัพพืช ค่อนข้างจะเพียบพร้อมแล้ว เหรียญทองด้วยเหรียญนู่นนี่นั่นด้วยโอเค อืม โอเคผมค่อนข้างจะไม่ค่อยกลัวละ ตอนนี้ว่าต้องเจออะไรบ้าง อ่ะ กระจาย damage ไปทั่วต่อดิ <laughs> เรื่อยๆว่ะ โอเค ไม่จำเป็น โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย หวังว่าจะไม่เจออะไรแย่ๆนะ อ่าโอเคผมเตรียมพร้อมแล้ว อืม สร้างโลกกำบังให้นิดนึง นี่ไปเอานี่ไป แล้วก็ ผมว่าตัวสามหัวแทบไม่ได้ใช้เลยนะตอนเนี้ยของผมอะ อืม โอเค อ่ะ ก็เหลือแค่ตัวตัวตัว ตัวนี้ตัวเดียวเออเรียบร้อยข้าวโพดเรียบร้อยแล้วได้มาแล้ว โอเค ไป เลเวลต่อไปกันเลยสุดท้ายแล้ว มันมี มีตัวนี้ด้วยเหรอ ผมว่านี่น่าเป็นตัวปัญหา ตัวนี้น่าเป็นตัวปัญหาสำหรับผมเพราะฉะนั้น เรามีตัวนี้แล้วสองตัวเพราะฉะนั้นผมว่าเราเล่นเซตตามเดิมนั่นแหละนี่ แล้วก็นี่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  แล้วก็อันนี้ อื มอันนี้ไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นค่าไร่น้อยมากเลยเขาจะได้แบบว่าค่าไร่น้อยๆนะ ไป ไปกันเลยนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้มันน้อยกว่าเดิมว่ะเชี่ยไง แต่รอบนี้แม่งน้อยกว่าเดิมทุกคนเลย เพราะมันมีสามเวฟแน่ให้ผมเดา ใช่ไหม บอกมาเลย ใช่ผมว่าใช่แน่ๆมันต้องมีสามเวฟแน่ๆผมเชื่ออย่างนั้น
Are coming.
มาตรงนี้ด้วยโอ้โหแล้ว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  มาสักที ฮะเออ โอ้โห มึงวางเม็ดเนี่ย อุ้ยโอ้โหมันหยุดได้ อ๋อเข้าใจแล้วเว้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
Brains.
แล้วก็มีหยุดเออว่ะแม่งดีเว้ย แล้วก็มีข้าวโพดแล้ว น้องข้าวโพด น้องข้าวโพด แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งด้วย มีสองเวฟว่ะ อืม โอ้ชิต แล้วมันมาทางนู้นด้วยนะเฮ้อให้ตายสิ ให้ตายเถอะ ใช้มุมเปลืองไปก่อน เราต้องเล่นอย่างนี้เรื่อยๆโอเคต้องเล่นอย่างนี้ละ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเล่นเว้ย แล้วก็
Brains.
อืม โอเคครับเมื่อกี้ผมแบบว่า หลุดนะครับผมแบบหลุดจริงๆนะเมื่อกี้แบบว่านั่นไม่ไม่ได้ตั้งใจจะจะหลุดนะมันแต่มันหลุดเองจริงๆนะคือช่วงเนี้ยแบบว่าบาผมใช้โปรแกรม Premiere Pro อ่ะมันจะชอบหลุดบ่อยมากเลยแล้วก็มันก็ส่งผลกระทบถึงเกมด้วยก็ขออภัยแล้วกันนะก็คือ ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่ได้แบบว่าโกงอะไรทั้งสิ้นนะอันนี้คือมันหลุดจริงๆแล้วก็ผมเพิ่งกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งโอเค พอเลย เราถึงนี่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเรามีไอ้ข้าวโพด ทำไมมันตายยากตายเย็นวะเนี่ยฮะ เออตายสักที โอ้อันนี้มาด้วยเหรอ ไป ลุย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 
Brains.
อืมแล้วก็วางอย่างนี้ต่อ เหลือเชื่อที่ผมต้องเล่นอย่างนี้แล้วจริงอ่ะเนี่ย เป็นแนวที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะเนี่ยแบบเนี้ยเอาจริงอ่ะ One night stand โจมตีมันซะ เออ ตายซะ ตายซะ เยี่ยม มาก คราวนี้เราก็ฟิวชิวมากเลยตอนเฟสสองเนี่ยชิวชิว ชิว แล้วก็มีตัวดาวแล้ว โอเค เราขาดแค่ตัวดาวเพราะฉะนั้นเราก็วางนี่ต่อแล้วก็เล่นอย่างนี้ต่อไป อ่านั่นคือตัวปัญหาเลยที่ผมบอก อ่าแล้วก็ตายเอ้าเอ้าเหมือนจะเป็นตัวปัญหาแต่ว่า นั่นแหละ อืม โอเค ต่อไปเราก็ สร้างโล่ให้กับทีมเรา นะครับน้องๆรอนี่มาก่อน อันนึง โอเค เพราะฉะนั้น เราก็จะ ระเบิดแม่งไปก่อนเออ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
Brains.
อ่ะก็อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ถึงไม่เหมือนที่แผนวางไว้ก็ได้อยู่ ตายซะ ตายซะ ขอร้อง ตายซะ ตายซะลุง ลุงลุง โอเค ทีมเราค่อนข้างจะพร้อมแบบว่าพร้อมจริงๆเลย แล้วก็โอเค วางอย่างนี้แล้วก็ รอให้ครูดาวนี่มาเสร็จก็วางตรงนี้เลย คือตอนนี้ทีมผมแม่งเพียบพร้อมมากเลยดูดิ ค่อนข้างไม่กลัวตายเลย จริงๆ เข้ามา เข้ามาไอ้หนุ่ม ออกไป เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ตัดออกแล้วก็เป็นนี่ต่อ ตัดออกแล้วก็ แล้วก็วางเป็น <coughs> เรียบร้อยครับผมเราได้นี่มาแล้วครับผมไอ้ตัวนี้จะสามารถแบบว่าอารมณ์เหมือนก็คือ เหมือนตัวแบบว่าปลุกไอ้พวกพืชที่มันอยู่ตอนกลางคืนนะครับผมให้มันตื่นในตอนเช้าได้ ซึ่งเป็นตัวที่โคตรจะดีเหมือนกันนะครับผม ซึ่งถามผมได้ใช้ไหมดูทรงนั้นน่าจะไม่ได้ใช้นะเอาว่าไว้เล่น part หน้าแล้วกันเนาะซึ่ง part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันโอเค พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ part นี้ แต่ว่าผมแบบว่าก็เล่นมา ถึง เลเวลห้าขีดสี่โอเค ก็น่าประมาณยี่สิบนาทีกว่าแหละเพราะว่าถ้าที่ผมจำจำเวลาได้ที่ผมอัดไว้ซึ่งเมื่อกี้มันหลุดมันหลุดจริงๆนะครับผมไม่มีอะไรเมื่อกี้แบบว่าผมหลุดจริงๆไม่ได้แบบว่าอะไรอะไรอะไรเลยเออนั่นแหละ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็นั่นนะครับ ก็ มีอะไรพูดแล้วเนาะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบมันกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับมันจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย